พี่น้องนั้นก็คือการะเพิีบุญทรงเพื่ออยู่ทีนครกเซแขวงกับประซักบาดเิดย้องเอาเองนาอมืดมือเต็มือเศร้าเตมต่มือว่านนี่มือว่านี่แต่กับมือนี้คี่สองมือกตจบไปดูดีในการแข่งกันมีเพื่อหลายประเภทนะตัชิปส์ฟ้ายีผ้าบนตัชิปสองซี้าเศร้าสีซีผ้าสามชิปสามสีผาแตกาหาชิปหาี้าข้างยิ่งนกาะทราจบไปดูดี กิจกรรมต่อไปหลังจากที่สวงเธอเลยอะวัฟเฟนี่ทีทีมีอยู่ในงานก็คือการตรีสร้างน้ำนองก็คือเฮือทุกล้ำที่มีนาที่ระันในเมื่อขาจะจะต้องขึ้นไปที่จุดเดิมต้นบอลปล่อยเฮือเนาะเพื่อแห่น้องมาตีสร้างน้ำนองเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นเฮือยิ่งของบ้านดงกรงเป็นเฮือยิ่งมียิ่งครับ พหน่อยนาะผู้ใช้เป็นเพือยงิงยิงกับพลหน่อยหนาะผู้ชายเนาะเดี๋ยวมาท่าครับส้มน้ำกันประเพณีการตรีสร้างนําน้องว่าจะมีความมนซืนจะมีเหือเขาวมหลายลำเข้าปนใดว่าปกติแล้วมันก็บค่อยจะเป็นระเบียบกันปนใดเนาะบางลำกับจีนเมื่อบานก่นประสังอ่ามันบ่คือสมัยก่อนสมัยก่อนจะขึ้นไปเทิ่งไปจุดเดิมต้นนะครับเกาะกันมาเนาะ รลงมามวนไปไหนไปเสียกับมวนน้ำกันตีสังข์ลำนองอันเป็นว่าจบพิธี่ต่ปฏีสังลำนองแต่ตาเบิ้งก่อนพี่น้งองเพราะว่ามีเพื่อขึ้นไปนะครับมีเพื่อลงอยู่เป็นยังไงพี่น้องพี่ไพ่ตีเขามาครับสม้มอุ้ซึกแนวไรพนาองอุ้ซึกมวนบ่ บรรยากาศคือคืนบ่สามารถสู่กับนครหลวงเมียงกันหรือว่าสวรรคิเขศข้ามวลใดหรือบอเนาะสำหรับบรรยากาศก่ะสามารถคอมเมนต์อยู่ในซองของบ่าวเจนจาวได้เด้อเพราะว่าเพิ่นบอกว่าปีนี้เป็นจัดไงเพื่นเซิร์เพื่อจากคาเมนมาแต่ว่าเพื่อคาเมนตบอได้มากเพ็่นไปเซิร์เพื่อต่างแขวงมากก็คือเพื่อจากแขวงสระเนาะ พี่น้องนี่ก็คือปพนีการตีสร้างนำน้องเนาะไปมีกองมีแค้นกะเอามาเียมางันมากมวนดูหนาหนาน้ำกันตอนนี้เพื่อทุกล่ำกัเดิมขึ้นไปเดิมจะตีสร้างนำน,ำน้องแหละเกาะปุ่มกันนะพี่น้องเดี๋ยวเอามาเบิงน้ำกันอ่าจเพื่อที่อยู่ใกล้เขาเจาก็จะเมื่อก่อนนาะเราจะบรอยแหละเพราะว่าเผื่อจะเจริญทางออกเมื่อ อย่างเช่นแกงสั้นอย่าสิแกงสั้นก็นอนอยู่ในนครปากเซกันแต่ว่าต้องในรองเื้อขึ้นไปหลายสิบกิโลส่วนเื้อตังแควงกะมีตะเกี่ยมกับมือเนาะ มาแล้วพี่น้องขอบวนตีสร้างน้ำน่องหลังจากเซตพิธีทั้งหมดบูวา่าตางแคว่งกับมีนิวบอเนาะอันนี้คือขอบวนการตีสร้างน้ำน่องฮวนพี่น้องมอนมอนปีนี้ปูซื้อมาพี่เพื่อตีสร้างน้ำน่องหลายลำเติบเนาะปีสองพันสิบเก้าบอ อ่าโบเป็นระเบียบเนาะบเป็นระเบียบปีสองพันสิบเก้าปีนี้ฮู้รู้สึกว่าเพื่อร้ายรับเถิดบรวมขบวนการทีสร้างน้ำน่องแต่ถือว่าเป็นการจบที่ที่างาน,นบุญทรงเพื่อนะแต่สิมีแค้นมีกองเนาะมีแชง แค่มีกองมีแสงเนาะเสบงั่นทำเพลงลคือว่ามวนเนาะค่อยๆลงไปจนหอดเสร็จใช้ไปเลยพี่เนาะหลายรัมเติมเนาะเป็นซ่าวรัมนะแต่ที่จริงแล้วเฮือเขาหวา่วมในงานแขน่งเฮือนี่มีหลายเนาะเกือบสี่สิบรัมจะว่าข้าเจ้าก็เมื่อก,อก่อกนพอบางมือว่านใส่ฟแขกตัวหลอเขาก็เมื่อไรเอา ตีส้างน้ำนงองอหมูว่าทางแขวงมีบอ่อทางแขวงทางเมืองมีบอ่อน้องคอมเมนต์บอกเบาจันเจ้าในเดอ้อแต่กระต่างประเทศเนาะประเทศไทยประเทศคอมเมนต์มีบอ่อพามีกับคอมเมนต์บอกกันในเดอ้อแซ่แส่กันการตีสร้างน้ำนอง คนก็นเะว่าเดิมเมื่อแหละแต่กันยังล้ลยอยููุ่ที่อยู่ตังเมืองเขาเจากับเมื่อปะเนาะแต่ยังอยู่แต่ภายในนครปากเซต่ก็ใกล้ๆเนาะเมืองพุทท้องอยังประมาณนี้ พี่นอ้องือว่าเป็นการจบพิธีการแข่งเพื่อสวงอยู่ทีนะคราปากซีเฮาอย่างเป็นทางการหุดนนอก,การตีสร้างน้ำนองนอบรรดาเพื่อสวงตีเข่ามา้วาวมเป็นอะไรตีสร้างน้ำนองลงไปเรียบร้อยมนาะหอดเสร็จไส้คัเมื่อไผ่เมื่อมั่นนอก,การตีสร้างน,นองอยู่นีเพิ่นบร,ริตีลาราแน่นอเพิ่นประกวดเพื่อง,า,งามบริตีสร้างน้ำนองบริวเสร่งง่ามปลอดง่ามอยู่ทั้งเรือนะแต่จะมีนักวันไห่อีกต่างหากเนาะในแต่ละปีมันเป็นแบบนั้น ขอหลังอขอมกขอบใจทุกคนที่เข้ามาครับสม้มแต่ก็อยู่ร่วมกันตั้งแต่ต้นจนจบหลยสิบนาทีหลยเศร้านาทีเตือนตั้งแต่เศร้าพี่น้องพี่น้องบ๊ายบาย